สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มจี๊ดนะคะ วันนี้คุณอนุชานะคะกับครอบครัวนะคะ มารับรถ Pajero Sport นะคะ รุ่น จี ที นะคะ วันนี้ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ คุณอนุชาก่อน แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราเจอกันที่ไหนเอ่ย อยากให้คุณอนุชาเล่าให้ฟังหน่อย แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับพี่ส้มเนาะ
ครับ เอ่อพอดีไปดูรถที่ไบเทคบางนาครับพอดี
ค่ะ
มองพี่เขา
สนใจ มิตซู
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลยมาดูไว้นะครับ
ค่ะเราเคยใช้รถมิตซูไหม
สนใจมานานเลยครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนะ
ครับไม่เคยเลยก็
ชอบแบบไหน
ชอบในของแต่งด้วย
รถครอบครัว
อ่า
อะไรด้วยอ่าอยากได้รถสไตล์ครอบครัว
ค่ะ
อ่า
คือก่อนหน้านั้นก็คือยังไม่เคยทดลองขับ
ครับ
ใช่ไหมคะ เราก็ได้ไปทดลองขับในงานด้วย
ครับได้ลองขับด้วย
ใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ดีครับก็ดี
ดีเนาะ
ดี
ชอบ
ชอบครับ
ค่ะ
ช่วงล่างก็ดีครับอืม
อืม ค่ะ แล้วทำไมถึงจองรถกับพี่ส้มคะ
ได้
มีเซลล์ตั้งเยอะนะ
บริการ
<laughs> ก
วันนั้นน่ะอืม
บ็ริการดี
ก็พอดีแนะนำดีด้วยก็ก็เลยสนใจครับอืมก็เลยก็เลยจองเลยวันนั้น
ค่ะ ค่ะ จองตั้งแต่วันนั้นเลยเนาะอืม
ครับอืม
ค่ะ แล้วไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะ
ไฟแนนซ์ก็ก็ผ่านง่ายอยู่ครับอืม
ทำทำงานเร็วผ่านง่ายด้วย
ครับครับ
ค่ะ
เนาะอืม
ครับ
แล้ววันนี้เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็พอใจครับอ่า
ใช่
ถูกใจเนาะ
ของแต่ง
ค่ะ
ค่ะ
ของแต่งเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
ของแต่งเยอะตามที่เราตกลงกันเนาะก็ได้ตามนั้นเลยเนาะ
ครับครับ ตามนั้นครับ
ค่ะ
ถูกต้อง
อืม
นะคะ
ยังไงฝากถึงคนทางบ้านหน่อยค่ะว่าถ้ามีใครสนใจจะซื้อรถทาง
ใจ
อ่า พี่ส้มก็จะมีช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะเผื่อว่าดูคลิปนี้แล้วนะคะ
อืม
อยากจะมาซื้อรถกับพี่ส้มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็
ติดต่อได้ช่องทางไหน
ก็ฝากทางบ้านนะครับถ้าใครสนใจรถมิตซูนะครับว่ารถเล็กรถใหญ่ครับก็ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ ให้ซื้อกับ
พี่พี่ส้มครับมา
ส้ม ส้มจี๊ด
<laughs> โอเคค่ะ
พี่ส้มอืม
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขออวยพรให้ทางครอบครัวนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุณอนุชานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ออกรถออกไปเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
ขอให้ทำงานกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะการงานก็ก้าวหน้านะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะ เช่นกันค่ะค่ะ
ให้โอกาสส้ม
ครับ
ขอให้ยอดขายเยอะ
ได้ดูแลค่ะ
ๆ นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ